นั่นแหละเคยมีความสัมพันธ์กันแต่ก่อน เคยเป็นพ่อแม่กันนั่นแหละหนอ เคยเป็นลูกหลานกันแหละพอ ชาตินี้หนอจึงชดใช้กันนั่นแหละ
อ่ากุมารก็คือลูกเก่าในอดีต เพราะฉะนั้นอย่าไปถามว่ามาอย่างไงทำไมถึงมาเขาก็ตามกันมา บางทีก็อาจจะไปมีเรื่องของการไปเล่นวิชาอาคมหรือเปล่าก็ไม่รู้
ว่า
มีไหม
สวดมนต์อยู่ที่นี่เดินมาดูหลานหลานโทรศัพท์เป็นห่วงหลานลูกของคนนี้แหละเนี่ยคนนั่งอยู่นะ
คือ
ที่นี่เดินไปมีแสงอยู่ขึ้นมาเลยจับไปว่าเออเขียนเขียนว่าไม่รู้ใครเอามาไว้
นี่ เท่ากับ
เขียนว่าร่ำรวยอะไรนี่เลยเอาไป
เท่ากับครอบครัวนี้ตระกูลนี้เขายุ่งเกี่ยวกับเรื่องวิชาอาคมกันหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ร่วมกันเลยด้วยนั่นนั่นแหละนะ ผูกพันลูกศิษย์กันนะค่ะ เป็นพ่อแม่หนาลูกหลานกันนั่นเอ๋ยมีส่วนร่วมด้วยกันนั่นแล ถึงแก้มารับรู้ด้วยกันนั่นแหละหนอความทุกข์ก็ถึงรับรู้ด้วยกันเอ่ยความทุกข์รับรู้ด้วยใจนั่นแหละหนอ
องค์นี้เห็นแสง
พูดไม่ได้เต็มปากนั่นแหละพอ ทุกข์อะไรหนอถึงมากมายเช่นนี้เอ่ย
เคยอยู่ในสำนักเดียวกัน เคยอยู่ในพิธีกรรมเดียวกัน
ไอ้ไอ้กุมารเนี่ยเห็นแสงแสงแล้วไม่รู้ดอกอันเนี้ยมาจากไหน
ไม่อันกุมารน่ะจบแล้วแม่อ่า
ค่ะ ค่ะ
ก็คือมีอยู่
ที่นี่จะให้แก้ไข
ตอนนี้คืออะไรสุขภาพไม่ดีหรือนอนไม่หลับอย่างเดียวใช่ไหม
สุขภาพไม่ดีนอนไม่ค่อยหลับ
นอนไม่ค่อยหลับ
วิธีจะทำให้นอนหลับทำยังไงได้บ้าง ท่านเทวดา
ส่งกุมารไปเกิดเถิดท่านเอ๋ย อย่าเลยเถิดเรื่องอื่นนั่นแหละนะส่งกุมารไปเกิดหรือเปล่าคะเต็มใจหนารักษาศีลให้หรือเปล่าเอ่ย
ค่ะ
กูกู
บวชให้กุมารได้ไหมคะ
ได้แต่นานจะจะสิบวันได้ไหมคะ
ไม่ได้ จะเอาสิบวัน
ก็หลานทำที่คนที่บ้านป่วย
ไม่เป็นไรฟังให้ดี ฟังให้ดีนะ
เป็นอัมพฤกษ์
เทวดาท่านบอกว่าถ้าจะให้นอนหลับเป็นชีวิตมีปกติ
ค่ะ
ก็ให้กุมารไปเกิด
ค่ะ
แต่ถ้าเราบอกว่าเราไปไม่ได้เราให้ไม่ได้ เราก็เป็นอาการเดิมเท่านั้นเอง
หายไปเกิดบวชได้กี่วันคะนี่
ถ้าจะให้ไปเกิดต้องบวชกี่วัน
คนที่บ้านเป็นอัมพาต
นี่ไงตอนนี้ก็เทวดาท่านจะบอกกำหนดวันแล้วว่าห้าดวงวิญญาณนี้
ห้าสิบแหละท่านเอ๋ยห้าสิบเลยนั่นแหละหนอ
ห้าสิบวัน
ดวงละสิบนั่นแหละพอ นี่แหละหนอถึงไปเกิดได้แล
ห้ากุมารจะแยกออกไปย้ายจากเราไปเลย ถ้าเราบวชห้าสิบวัน เราก็จะเป็นคนปกติไม่มีวิญญาณอะไรมาวุ่นวาย
ขอขอปฏิปฏิบัติอยู่ที่บ้านได้ไหมปกติก็ถือศีลภาวนา
ไม่ได้ค่ะ
ก็ได้แต่ไปไม่ได้เอ๋ย
ได้ค่ะ
ก็อยู่เลยต่อนั่นแหละหนา
ได้แต่ไปไม่ได้
นอนไกวห้างรอกินข้าว
อยู่บ้าน
ไม่ได้ค่ะ
ปลา นั่นแหละหนาก็ได้นั่นแหละเอ๋ย แต่ไปไหนไม่ได้นั่นแหละ ขออยู่แต่อยู่ต่อด้วยหนา ถ้าได้หมดแหละค่ะ ไม่ขัดศรัทธานะเจ้าเอ๋ย
ทำได้แต่ไปไม่ได้ มาบวชคือหมายความว่า ตายจากมนุษย์ทางโลกไปแล้ว ไปเป็นพระเลย นี่แหละไม่ใช่มาบวชแล้วยังเหมือนกับคนทั่วไป
แต่ตอนนี้ต้องถือศีลห้าสิบวันใช่ไหมคะ
ก็ มันก็เหมือนกับอยู่บ้าน
ใช่
ก็จะเดี๋ยว
ไม่รู้แหละ นักบวชอะพระเนี่ยมันต้องทิ้งบ้านทิ้งเรือนทิ้งครอบครัวทิ้งอะไร
โอ้ยโอ้ยมารอตั้งนานแล้วมาบอกว่าไม่ได้ มันก็เสียนะหลวงตา อุตส่าห์เข้าแถวเข้าคิวติวอย่างดี แต่บอกอยู่ดีว่ามันจะไม่ได้หลวงตาฮะ
ลุ้นลุ้นก่อนลุ้นก่อนไม่ได้ก็ค่อยแยกกันไป
ลุ้นอีกแล้วเหรอลุ้นมานานแล้วนะ
ลุ้นอีกทีหนึ่งอ่างี้จะตกลงจะทำหรือเปล่า
ค่ะ
บวชได้ไหมคะ
บวชค่ะบวช
ห้าสิบวัน ไม่ใช่บวชที่บ้านนะ
บวชที่
จะบวชที่นี่ใช่ไหมคะอยู่อยู่ที่นี่
เขาบอกว่าอยู่ต้องอยู่ที่นี่เลยใช่ไหม
ไปที่วัดไหนก็ได้ ไม่ต้องอยู่ที่นี่
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
แต่ต้องไปอยู่ที่วัด
ค่ะ
แล้วก็บำเพ็ญเข้าใจเปล่าเออ
ค่ะ อยากจะไปบำเพ็ญที่วัดค่ะ
ไปอยู่ที่วัดก็คือทำตัวเหมือนพระเลยนั่นแหละ
ค่ะ
จะได้ไหมล่ะหลวงตา
ฮะ
จะได้ไหม
จะได้ไหมอะ
เขาจะได้ไหม
ลุ้นลุ้นเนี่ยลุ้น
ลุ้นอีกแล้วอะ เหนื่อยลุ้นน่ะ
ต้องลุ้นต้องลุ้น
บวชอยู่นี่ซ้อมน้องอ้อมแล้วที่เหลือก็ไปบวชที่วัด
ลุ้น
จ้ะอยู่อยู่ก็เอาสามสิบวันก่อน
ดีกว่าอยู่บ้านแล้วอันที่หนึ่ง วัดอะมันต้องก็มีพระดีที่นู่นเนี่ยเขาไปอยู่กับหลวงปู่
เขาจะอยู่ที่นี่สามสิบวันก่อนแล้วกลับไปที่บ้านอีกยี่สิบได้ไหม
อืม ก็อีกแค่ยี่สิบวันเนาะหลวงตาเนาะ มันก็ไม่นานอะ
อ่าอ่าก็แล้วแต่ก็กันจะอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไม่ต้องอยู่ตามนี้แหละ
แต่มันไปไม่ได้ก็จะเดือดร้อนอีกอะหลวงตา
ลุ้นนี่ก็ลุ้น
ลุ้นอีกแล้วอะ
ชีวิตเราต้องลุ้นตลอดเวลา
โห
ดีกว่าไม่มีลุ้นเลย บางทีอายุ
แต่ลุ้นน่ะเหนื่อยก็ไม่ลุ้นนะ ไม่ลุ้นนี่มันยังไม่ต้องลุ้นมันไม่เหนื่อย แต่ลุ้นน่ะมันเหนื่อยอะ
ก็ไปเกิดกับมันทำไมล่ะมันก็ต้องออกไป
ก็นั่นนะสิก็นั้นบอกแล้วว่าเป็นกรรมเขาก็ยังไม่เข้าใจอีกถ้ามันไม่หลุดชาตินี้ชาติหน้าก็ต้องไปเจอกันอีกเป็นกรรมกันกันกันอะ
เนี่ย ฟังให้ดี มันอาจจะแบบว่ายี่สิบแปดวันยี่สิบเก้าวันแบบว่าไหนๆก็ไหนไหนวะ ต่อเลยก็ได้ ยังมีลุ้นเข้าใจป่ะ
มีหรอกเขาห่วงลูกห่วงหลานมากกว่าหลวงตาเขาก็ห่วงลูกห่วงหลานน่ะเขาก็ไม่ได้มาสนใจว่าเท่าไหร่หรอกเพราะพวกหนูไม่มีตัวไม่มีตนถ้าพวกหนูมีมีตนยืนพูดคุยยังพอเข้าใจหลวงตา
สามคนก็กำพร้าตาก็พิการ
แต่เนี่ยเราไม่มีตัวตนน่ะ
อยากให้ท่านช่วยได้ไหม
น่ะเขาจะให้หนูไปช่วยเขาอีกอะหนูยังไม่ช่วยอะไรเลยอะยังทำอะไรไม่
เค แฟนก็พิการ
แม่แม่
น่ะ
ไม่ได้เลย
แต่เขาก็พิการอีกเขาบอกให้หนูไปช่วยเขาอีกอะลุ้นดิหลวงตาก็บอกให้ลุ้นอีกอะลุ้นอะไรอะลุ้นมาตลอดชีวิตแล้วอะลุ้นจนแก่จนป่านนี้แล้วอะ
แม่อย่าไปต่อรองต่อวิญญาณ เขา
แล้วกรรมทำมาด้วยกันแล้วจะเอาไงอ่ะ
โอ้ เข้าใจหลวงตาแต่มันก็มาถึงที่แล้วอะ
ก็อธิบายไปแล้วไง ว่าเขาจะพูดรู้เรื่องก็รู้เรื่อง เขาพูดไม่รู้เรื่องก็ต้องลุ้นน่ะ ว่าเขาจะรู้เรื่อง
ได้ก็
โทษใครโทษตัวเองใช่ไหม
ใช่หลวงตา
เออดีแล้ว
หน้าไปเกิดเจอมันเลยอะ
ช่วยไม่ได้วันหลังอย่าไปทำกรรมกับใครไว้
ใช่หลวงตาก็หนูก็อยากจะหมดกรรมนี่แหละ
อ่าอย่างงี้กินก่อนเลยดีกว่า อย่างอื่นไม่ต้องพูดอะไรมาก
มันจะมีอารมณ์กินไหมล่ะมันกลืนไม่ลงอ่ะหลวงตา
กินไปก่อน ยังไงมันก็ยังต้องกินก่อน
เจ็บที่คอมันจุกที่คอมันจะยืนได้ไงอ่ะ
ลุ้นลุ้นเพื่อชีวิตยังมีหวัง ยังไม่หมดลมหายใจ
โอ้
อ่าชื่อบอกว่า
มันมีตั้ง ห้าคนอ่ะหลวงตา
ทีมไปเลย
กขอคองอตบเลย
ได้หลวงตา
อ่าอ่า
ก็ขอของงอนเดี๋ยวก็งงอีกหนึ่งสองสามสี่ง่ายดีกว่า เดี๋ยวก็กวาดน้ำไปไม่เป็นอีกอ่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า
ลืมกอขอของงอไม่ได้ว่าจะท่องทุกวันแต่ถ้าเป็นตัวเลขซื้อหวยมันยังมีหน่อยหนึ่งสองสามอ่ะ
อ่าหนึ่งสองสามเพราะว่า
อ่า
แทงหวยบ่อยอ่า
ใช่ท่องบ่อยไงยังจำได้ตัวเลขอะแต่ก็ขอของงอเดี๋ยวก็ข้ามไปอีกอ่ะไม่ครบอ่ะ
อ่าอ่าก็ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ค่ะ
ครับ
อ่ากินอะไรบอกไป กินก่อน
ก็กินก็ได้หลวงตา
บอกไป
กินหมดนั่นแหละ
กินอะไรก็ได้เหรอคะ
ได้
อ่าอ่างั้นจัดไปแล้วกันไปใส่บาตรพระห้ารูปตามนี้เออเสื้อผ้าห้าชุดชายหญิง
ใช่หลวงตา
กี่
เอาชุดฟุตบอลเป็นทีมไปเลยหลวงตา
เอ่อ
ชายหมดเลยค่ะ
อืม
ฟุตบอลห้าขวบไปซื้อให้มันไป ตามนี้
เอาลูกบอลสองลูกหลวงตา
จ่าลูกบอลสองลูกค่ะ
ฟุตบอลสองลูกอ่า
ทีมฟุตบอลนะมีหนึ่งสองสามอ่ะมีเบอร์ด้วยนะ มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้ามีหก
เออมีเบอร์ด้วย ซื้อเบอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ป่ะอ่าปล่อยสัตว์
รองเท้าต้องมีรองเท้าด้วยนะหลวงตา
จ้ะรองเท้าค่ะ
ครบชุดเนี่ยนักฟุตบอลมันฟุตบอลสมัย
ครบชุด
แต่เขาไม่รู้เขาไม่ให้ใส่แต่รองเท้าแต่ต่างจังหวัดมันใส่รองเท้าที่ไหนล่ะมันใส่แต่ที่ตีนเปล่าอ่ะ
ใหม่
อ่า
อ้าวรองเท้าถุงเท้าเด็กฟุตบอลตามนี้อ่า
ไอ้ยังชั่วหน่อย
ปล่อยสัตว์
ปล่อยครับ
ว่าไป
ปล่อยป้าหมอสิบตัวกบสิบตัวพอแล้วหลวงตา
อ่าจบแล้วสังฆทานหนึ่งชุดจบ อ่าเรียบร้อย
อ่า สังฆทานหนึ่งชุดเองเหรอ
เกือบจะไม่ได้เลยละ
แล้วจะเอาสังฆทานสองชุดหลวงพ่อเขาบอกไม่พอสังฆทานขอสองได้ไหม
ฮะ อ่ะสองแล้วกันเออดีกว่าไม่ได้อะไรเลยมาก็ติดไม้ติดมือไปบ้าง
ค่ะ
แต่มันก็ไม่ได้พอไปเกิดหน้าหลวงตานะ
ลุ้นลุ้นก่อนไม่แน่ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งหมดหวัง
ลุ้นอีกแล้วใช่ไหม
ลุ้นชีวิต จะได้วันหลังจะได้เข็ดไง
เขียนแล้วหลวงตาเขียนแล้วจริงๆก็อยากจะไปเกิดแล้วด้วย
นั่นน่ะเด็ นั่นน่ะเด็
อืมทำยังไงดีเนาะจะเข้าใจไหมเนี่ย
เราก็ทำใจ
สงสารนะเนาะ
เราก็ทำใจเราไปก่อน อย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากเลย ตามนี้
ทำใจอย่างเดียว
แน่นอน จบไป
อืมยังไม่ได้บอกน้ำเลย
ตอนเนี้ย น้ำด้วยขนมด้วย
น้ำอะไรคะน้ำอัดลมน้ำขนมใน
อันนี้
ใช่
เซเว่นเนาะ
ฟังให้ดี
ครับ
อย่าไปทำให้มันนอนไม่หลับ มันนอนไม่หลับมันยิ่งเครียดใหญ่ยิ่งห่วงใหญ่ทำให้มันนอนสบายจะได้ เออ คนเราเดี๋ยวก็ตายแล้ว ไหนๆก็สงสาร
ก็จะลองดูสักสองสามวันนะ
ลองสองสามวันเองเหรอ
ใช่ จะบีบนวดได้ด้วย ถ้ารู้สึกดีแล้ว ถ้ารู้สึกดีแล้วรู้สึกเปลี่ยนใจจะจะจะให้ตลอด
เออ
แต่ถ้าทำให้แล้วยังไม่รู้สึกจะจะนั้นก็ไม่ดีกว่า
ขอเถอะขอเถอะขอเถอะ
อ่าอ่าอ่าคือให้มันสบายใจมันอาจจะแบบว่า ชีวิตเราก็มีมากแล้วบวชบวชไป
แต่มนุษย์จริงๆยิ่งสบายใจเขายิ่งไม่เอานะหลวงตา
ไม่แน่ก็อย่าพึ่ง
ถ้ายิ่งเขาเดือดร้อนนี่แหละเขายิ่งเลยเนี่ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งไปมองใน
แต่หนูไปชิมด่วนมาแล้วนะ
เหรอ
ใช่สำรวจมาหมดแล้ว ถ้ายิ่งสบายใจยิ่งไม่สนใจใครเลยอ่ะเอาแต่เรื่องตัวเองใช่หลวงตา
ไม่เข้าวัด
แต่ถ้ามีความทุกข์นี่แหละ
เข้าวัด
กูคืออะไรวะ กูทำไมไม่มีความสุข กูทำไมไม่ถูกหวง
เออเออเออ
จะดิ้นรนหาสิ่งที่จะช่วยให้ตัวเองหลวงตา
ต้องต้องมีสัญญาณใช่ไหม
ใช่แต่มนุษย์นี่เป็นแบบนี้จริงๆหลวงตา
ถ้าเงินเต็มกระเป๋าสบายตัวสบายใจไม่เข้าวัดเลย
ใช่ไม่มาถ้ายิ่งสบายตัวนะ มีเงินไปเที่ยวไปไหนได้ ยิ่งไม่คิดถึงใครเลย เอาแต่ตัวเองเลย
ก็ก็ไม่รู้ว่ากุมารอยู่ด้วยทอดกระถินก็ทอดตั้งเก้าวัดค่ะ
อ่าตามนี้ลุ้นอ่ะลุ้นลุ้นต่อไป
โอ้ ทอดกระถินก็ทอดไปเล่นเนาะทอดกระถินไม่ได้เหมือนทอดไก่นะหลวงตาอืมทอดไก่อร่อยกว่านะ
อ่าลุ้นต่อไป ชีวิตเราต้องลุ้นอยู่เดียว
ดูอย่างเดียว
จบ หนึ่งสองสามสี่ห้าขอให้เป็นนักฟุตบอล
ครับหลวงตา ไม่รู้ความฝันจะเป็นจริงหรือเปล่าเนาะ
จริงหาหาให้ได้
มันริบหรี่มากเลย
ไม่ต้องห่วงหาให้ได้ขอให้แต่ดีขึ้น
มันหายได้แต่ลูกบอลน่ะ
โอเคสัญญา
แต่มันเป็นเกิดเป็นทีมไม่ได้
ฟุตบอล
คือคือเขาอ่ะอยากจะไปเกิดทั้งทีมแม่เดี๋ยวแม่ไป
นะ แล้วหาให้ทุก
อ่า
หาให้ทั้งทีมมานี่เลยค่ะ
จบ ไป
ไปเลยนะหลวงตาครับ
โชคดีลูกเอ้ย
ขอบคุณหลวงตานะที่เมตตาครับ
ค่ะ
เออโชคดีหนึ่งสองสามสี่ห้า
ถ้าได้ไปเกิด.